ผมรู้สาเหตุแล้ว <coughs> ผมรู้สาเหตุแล้วครับว่า ทำไมอีดำต้องของขึ้นออกมาว่าไหลเรื่องชายรักชาย ผมได้ไปย้อนดูคลิปไอ้ไหลแล้วนะครับ FC ครับ ไอ้ไหลมันพูดคำนี้เลยไปจี้จุดอีดำ เอาเป็นว่านิทานนะนิทานเนาะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมพูดมาเป็นเพียงแค่นิทานครับเป็นเพียงแค่นิทาน อ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้ ไอ้ไหลไลฟ์สดเมื่อเช้า ว่า อีดำเนี่ย ตั้งแต่ผัวอยู่ไหนไม่เลิกกับผัวเนี่ย เจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บหน้าท้องเจ็บช่องคลอดเจ็บอะไรประมาณนี้แหละทำนองนี้แหละ แล้วตั้งแต่ ผัวเลิกไปก็ ไม่มีอาการเจ็บเลย อะไรประมาณนี้แหละ นะเหมือนแบบสัมซ้อนอะไรเงี้ยเหมือนว่าผัวจะขอสี่ แล้วไม่ยอมให้สี่อะนะ ผัวขอสี่ แล้วมันก็ไม่ยอมให้สี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันอ้างผัวเจ็บท้องเจ็บนู่นเจ็บนี่อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ไหลไปเล่นประเด็นนี้ไง เห็นปะ อีดำก็เลยออกพูดว่าคนเรารักกันคนเรารักกันไม่จำเป็นต้องสี่กันเข้าใจไหมไอ้ไหลมึงเข้าใจไหม คนเรารักกันไม่จำเป็นต้องสี่กันเหมือนมึงอ่ะเหมือนมึงอ่ะนะสี่อย่างเดียวสี่อย่างเดียวตอนนี้ก็นะเป็นชายรักชายบ้างนะอะไรเงี้ย อ๋อมันเป็นคลิปนี้ ไอ้ไหลไปพูดถึงอดีตผัวมันไงอดีตผัวอีดำไง ว่าอดีตผัวเนี่ยนะครับช่วงที่ยังอยู่เนี่ย เหมือนประมาณว่าสี่อย่างเดียวอ่ะเหมือนสี่อย่างเดียวอ่ะอีดำก็เลยแปลมันแปลความหมายอะไรอย่างนั้น ใช่ปะ มันแปลความหมายอะไรอย่างนั้นทีนี้ ไอ้ไหลก็เลยไม่พอใจไอ้ดำก็เลยไม่พอใจ อ๋อมันเป็นอ๋อนี่คือต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างนี้อ๋อไอ้ไหลไลฟ์เมื่อเช้านี้กูก็โอ้ยชีวิตนะครับ ชีวิตแล้วก็ฟาดงวงฟาดงามาหาจระเข้อีกไอ้เข้ลอยน้ำมานะเดี๋ยวไอ้เข้ก็เอาคลิปไปลงอะไรเงี้ย ไอ้เข้หากินเดี๋ยวไอ้เข้ก็เอาคลิปไปลงอะไรเงี้ยไอ้เข้ลอยน้ำมาอะไรเงี้ยช่วงนี้น้ำท่วมนะครับไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่ง อะไรเงี้ย ไปเรื่อยอะไรเงี้ยเอาเหอะมึงอีดำนี่ปากมันนี่ อีนี่นี่แม่งสุดติ่งกระดิ่งแมวดอกทอง ปากมันเป็นอย่างนี้ไง FC เข้าใจปะ เนี่ยปากมันเป็นอย่างนี้ไง เข้าใจปะ เมื่อ ปากมันเป็นอย่างนี้มึงก็ต้องรับให้ได้นะไอ้ดำโดนสวนกลับมาเนี่ย ไอ้ไหลมึงแค่พูดมันพูดถูกไหมล่ะ ไอ้ไหลมันก็พูดถูกนะในช่วงที่ผัวมึงอยู่อ่ะมึงก็เจ็บท้องมึงก็ปวดนู่นปวดนี่ไปหาหมอเหมือนแกล้งมันอ่ะเหมือนแกล้งไม่ให้มันสี่อ่ะ ไอ้ปะ เหมือนแกล้งไม่ให้มันเอาอย่างเงี้ย แต่เวลาหายปวดท้องเวลาผัวเลิกผัวแล้วหายปวดท้องแล้ว อาการปวดท้องไม่มีแล้วเห็นปะ น่ะเนี่ยไอ้ไหล ไอ้ไหลมันก็พูดจริงอะทำไมอะจริงป่ะ แต่ไอ้ไหลมึงก็เนี่ยมันไม่พอใจมึงเรื่องเนี้ยมึงไปเล่นมันก่อนเป็นไง มึงโดนมันสวนกลับแล้วไอ้ไหลมึงเอาไงทีเนี้ยมันว่ามึงเป็นชายรักชายเรื่องของมึงเว้ย โอ้โหเหนื่อยใจพวกมึงชิบหายเลย แม่งนะครับตอนนี้นะครับก็ไม่กล้าไก่ขาหมูแล้วไปเล่นไอ้ไหลแล้ว นะครับ ไม่กล้าขาหมูแล้วไปเล่นไอ้ไหลแล้วนะ นะครับทุกท่าน กูก็ว่าประเด็นอะไรวะ อีดำมันของขึ้นเรื่องอะไรวะ อ๋อไปย้อนดูคลิปไอ้ไหลไปย้อนฟังคลิปไอ้ไหลอ๋อ ไอ้เหี้ยไหลไปเล่นมันก่อนมึงก็ไปเล่นมันก่อน อะ มึงไปเล่นมันก่อนอ๋อ กูก็ว่าแล้วคืออะไร นะครับไอ้ไหล โอ้มึง นะ ไอ้ไหลไปแตะเรื่องอดีตผัวไง ว่าผัวจะซี่ อีดำไม่ยอมให้ซี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่า เจ็บนู่นเจ็บนี่อ้างนู่นอ้างนี่อะไรเจ็บมดลงเจ็บมดลูกอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยกูก็ว่าแล้วไอ้เหี้ย ทำไมอีดำหัวเสียขนาดนี้กูไม่เคยเห็นอีดำหัวเสียขนาดนี้นะ อ๋อมันต้องมีที่มาที่ไปอ๋อนี่คือที่มาที่ไป มันเป็นซะแบบนี้นี่เองกูก็เอะใจแล้วทำไมวะ ทำไมวะ โอ้โหทะเบียน6789แม่งทะเบียนโคตรสวยเลย แม่งโคตรแพงด้วย ไหนสิ มาเลยครับท่านเพราะฉะนั้นวันนี้นะทีครับนะ กูแม่งเหนื่อยใจกับมึงใช่ป่ะเลย ทั้งไอ้ไหลทั้งอีดำเลยมึงไปเคลียร์กันเองนะ เนี่ยไอ้ไหลก็พอไอ้ไหลเนี่ยมึงก็ไปเล่นมันตรงจุดอะไรปะ เวลาไอ้ไหลเล่นตรงจุดอีดำก็ไม่พอใจโก้เป็นฟืนเป็นไฟ โก้เป็นฟืนเป็นไฟ เนี่ยเข้าใจปะ พวกมึงเป็นอย่างนี้กันเข้าใจปะ ไม่มีใครยอมใครเลยเข้าใจปะ เรื่องไอ้ไหลไปจัดมันก่อนไงมันก็เลยสวนกลับกูก็ว่าแล้วทำไมมันหัวเสีย ผมเอะใจแล้วว่าทำไมมันหัวเสียอะไรขนาดนั้นไอ้สีดำไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ จริง ผมก็เอะใจแล้วโอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็เลยไปย้อนดูไลฟ์ไอ้ไหลมันพูดอะไรวะอ๋อไอ้ไหลมาเล่นเรื่องอดีตผัวจะซี่ ดำไม่ให้ซี่อ้างเจ็บนู่นอ้างเจ็บนี่อะไรอย่างนี้อ๋อ อีดำก็เลยไม่พอใจอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง อีดำเลยไม่พอใจอ๋อกูก็เลยว่า เอ้ย นะครับมึงไปเล่นตรงจุดไงไหลอีดำก็รับไม่ได้อีดำมันรับไม่ได้หรอกอันนี้คงจะเป็นเรื่องจริง จำไว้นะถ้าอะไรที่เป็นเรื่องจริงนะอีนี้จะออกมาดิ้นเลยจำไว้ทุกคนจำไว้ นะครับมันจะดิ้นเลย มันจะสวนกลับเลยจำไว้ถ้าเป็นโดนจุดถ้าพูดเรื่องจริงโดนจุดอ่ะ บางสิ่งบางอย่างเราพูดจริงนะแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างเราพูดจริงแต่ว่ามันก็ด้วยความที่ว่า มันก็ พูดยังไงอะนะ บางสิ่งบางอย่างเราพูดจริง แต่มันก็แบบเหนื่อยล้ามันก็ช่างมันเถอะช่างมันเถอะอะไรเงี้ยมันนิสัยเป็นอย่างนี้ดำอะนะ อย่างเรื่องที่การที่ผมบอกพูดถึงเรื่องมันไปหาผู้ใหญ่อย่างเงี้ยมันไปหาจริงไงปะ มันไปหาจริงแล้วมันก็ พี่เกียรมาต่อปากกับมันแหละอะไรเงี้ยมันก็ประมาณนี้แหละที่มันไม่กล้าผมอะเข้าใจปะ เพราะผมมามี GPS อยู่ที่รถมัน ใช่ปะ ผมสั่งทีมงานไป ติด ผมสั่งทีมงานอะ ไปติด GPS อยู่รถมันผมก็ว่าแล้ว นะผมก็ว่าแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ว่าอะไรอย่างงี้วะ ผมก็ว่าทำไมผมรู้ว่ามันอยู่ไหนอะไรเงี้ยเข้าใจปะเราสามารถดูได้ผ่านดาวเทียมไงว่ามันไปไหน มันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วเพราะว่าผม ช่วงที่ไป นู่นไปนี่อะไรเงี้ยไปศาลไคฟงเงี้ยผมให้คนมุดไปติดอะไรเงี้ยเข้าใจปะ เดี๋ยวมันดิ้นอีก ใช่ปะ เดี๋ยวมันดิ้นอีกว่าไอ้ขาหมูกูว่าแล้วมึงรู้ได้ไงอ๋อมึงเป็นกันอย่างนี้นี่เองไอ้ขาหมูไอ้เดี๋ยวใครดู ใครดูอะ แล้วมันก็จะดิ้นพานมันพานอะ ใช่ปะ มันก็จะดิ้นพานมันพานอะ ไม่รู้ว่าไอ้ขาหมูไปทำอะไรไว้อะไรเงี้ย นะอ่ะโอเคครับไอ้ไหลห่าเอ้ยมึงก็ ไปเล่นตรงจุดมันก็โกรธเอาสิทีเนี้ยมึง ฝนก็ตกพายุเข้าแม่งเอ้ยพายุเข้าทั้งวันเลยเมื่อวานเข้าฝนตกทั้งวันเลยสิไปทำอะไรไม่สะดวกเลย นะสิครับ อ่ะโอเคครับสิแค่นี้นะครับ